กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวหรืออยู่ไสก็สาวแพนกราบสบายดีสวัสดีเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแพนลูกสาวหล่าคือเก่าเนาะมื้อนี้มื้อนี้เฮาอยู่เรือนพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้บ่ได้ไปนาเนาะเพราะว่านาเฮาแล้วหรือยังคือแบบสาวแพนตอบว่ายังบ่ได้แล้วเนาะแต่ว่ารอกล้ากล้ายาวนะเฮาดำไปหมดแล้วเนาะกล้าสั้นหาสั้นๆนะคะก็สามข้อมือเฮาต้องรอไปอีกประมาณ สองสาม มื้อพู้นแหละเฮาจึงสิได้สิได้ดำเนาะตอนนี้ก็สายแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าบ่ทันได้กินข้าวเช้าเนาะสาวแพนสิมาเฮ็ดเมนูผัดกะเพราหอยเชอรี่เนาะมื้อนี้กินคนเดียวน้องแพรวเพิ่นไปโรงเรียนส่วนพ่อกับแม่เพิ่นก็อยู่ไร่อยู่นาพู้นแหละเนาะส่วนเอื้อยเพิ่นก็กับพี่อ้ายเพิ่นก็ออกไปข้างนอกพ่อแม่พี่น้องเฮาก็สิมาผัดกะเพรากินกับข้าวเจ้าหรือว่าข้าวที่เราหุงไว้หั้นแหละเนาะกินคนเดียวมาเด้อพ่อแม่พี่น้องไผอยากมากินนำกันเนาะสาวแพนสิเฮ็ดสู่กินแซ่บๆพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้โอเคเนาะบ่เว้าหลายเฮาก็ขอตัวไปเฮ็ดเมนูผัดกะเพราก่อนพ่อแม่พี่น้องถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันเด้อเนาะนี่ก็ข้าวเจ้าตัวที่สาวแพนสิหุงหั้นแหละหุงเอาหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่ากินคนเดียวข้าวเหนียวก็มีแต่ว่ามันคือสิบ่เข้ากันหั้นนะก็เลยมากินกับข้าวเจ้าแล้วก็ข้าวกากก็มีนี่ข้าวกากก็มีหุงกินแบบแซ่บขนาดเลยนี่พ่อแม่พี่น้องข้าวอยู่ในนาเราเองเนาะหอมมันหอมดีบอกว่าข้าวข้าวมันบ่ทันได้เก่ามันเป็นข้าวใหม่อยู่นี่พ่อแม่พี่น้องหอยเชอรี่ต้มใส่ส้มใส่เกลือเนาะพ่อแม่พี่น้องมันก็สินัวๆแล้วแหละแต่เราก็สิไปปรุงเครื่องใหม่โอเคเนาะเราก็สิไปจิ้มมันออกจิ้มหัวมันออกเอาขี้มันออกเอาตามันออกแล้วก็สิมาผัดเนาะขี้มันกับไข่มันเราก็สิบ่เอาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอาแต่หัวมันหลังจากเราจิ้มแล้วตาเราก็ต้องเอาออกอีกเพราะว่าย้านเมาเนาะถ้าว่าไข่มันนี่ก็คือกันเขาว่าไข่มันก็เมาไข่ก็เมาเขาว่าตาก็เมานี่หัวบักใหญ่หนึ่งจิ้มกับน้ำจิ้มกินคือสิแซ่บเฮ็ดน้ำจิ้มส้มๆเนาะกินคือสิแซ่บขนาดมีแต่หัวใหญ่ๆตุ้ยๆเลยพ่อแม่พี่น้องพู้นี่ไข่มันสิเป็นสีนี่สีส้มนี่เราก็สิเอาออกตามันก็อยู่ข้างในพู้นแหละเราก็สิจกตามันออกอีกเพราะว่าย้านเมาเนาะกินหลายแล้วเมาเด้เขาว่าหอยเชอรี่นี่ขี้มันเราก็เอาออกไข่มันก็เอาออกตาก็เอาออกเอาแต่หัวเนาะ โอ้ยตกเลย ตัวนี้หัวหายแล้ว หอยนี่ก็เอื้อยเพิ่นเอามาแต่บ้านพู้นแหละ บ่ได้ซื้อดอกเนาะ มีแต่หัวใหญ่ๆ สิบหน่วยนี่ก็อิ่มแล้วกินคนเดียวนี่ นี่ หัวใหญ่ๆเลย โอ้ หัวนี่แฮ่งใหญ่ค่ะ หน่วยใดก็ไข่เต็มอยู่ ตุ้ยอหลีหอยนี่เนาะ นี่ตอนนี้เราก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็สิเอาไปล้างแล้วก็เอาตามันออก แล้วเราก็สินำไปผัดใส่ใบกะเพราแซ่บๆกินกับข้าวหุงพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อไผอยากเนาะ ฝีมือสาวแพนแซ่บแน่นอนมื้อนี้ นี่เราก็สิมาตำกระเทียมกับหมักพริกเนาะพ่อแม่พี่น้อง โคกก็ตำแจ่วมากินนี่เนาะ ก็เลยเปื้อนๆแหน่ก็บ่เป็นหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องตำใส่กันเลยเนาะใส่เกลือลงไปนำเนาะพ่อแม่พี่น้อง อยากให้หมักพริกมันแหลกไวเนาะ ใส่เกลือลงไปหน่อยหนึ่งอยู่เลย ตอนนี้เราก็ข้างหม้อกระทะเนาะ หม้อกระทะเราก็บุ้มเบี้ยวเบิด บุ้มเบี้ยวเบิดหม้อกระทะเราก็ได้ หม้อกระทะห้างพ่อแม่พี่น้อง ไฟก็ค่อยโพดได้นี่ ถ่านสองสามก้อน ผัดกะเพราหอยแบบบ้านๆพ่อแม่พี่น้อง ก็แซ่บคือกันสำหรับบ้านเราเนาะ บ่หาหยังหลายมากมาย ผัดกินธรรมดาก็แซ่บ กินข้าวอยู่บ้านเรา บ่หาของแซ่บของนัวก็แซ่บ บ้านเราอึดของกิน กินหยังก็คือว่าแซ่บไปเบิด ใส่หอยลงไป หอยก็หัวบักใหญ่หนึ่ง ตอนนี้หม้อเราก็พดแห้งแล้วเนาะ เราสิมาปรุงเครื่อง แป้งนัว ใส่หลายก็แซ่บหลาย ใส่หลายก็ขมหล่น น้ำตาล ไฟแห้งแล้วบัดนี้ กี้นี้ติว่าไฟค่อยเนาะ มาบัดนี้ไฟแห้งซ้ำบัดนี้ เอาไม้ใส่ มันก็เลยแห้งเนาะ ขาดบ่ได้นี่ก็น้ำมันหอยนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง น้ำมันหอยนี่ขาดบ่ได้ที่สุด คันขาดตัวนี้คือเบิดเลยความแซ่บเนาะ น่ะ ทางหน้าจามเลยปีดปีดเลย มันสีดัง ใบกะเพรา ตามด้วยใบกะเพรา หอมกุ้มๆพ่อแม่พี่น้อง เตาก็คั่วละเละละเละ เวลาคนนี่คั่วอยู่ยึดยึดยึดอยู่ โอเคเนาะ บัดนี้เราก็สิได้เวลาปรุงแล้วแหละพ่อแม่พี่น้อง ผัดหอยน้ำแห้ง ประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง หอมหอมเนาะ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวนำกันบัดนี้ ข้าวเราก็พร้อมเสิร์ฟพ่อแม่พี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกันเนาะ อันนี้ก็สิเป็นข้าวเจ้าหรือว่าข้าวหุงที่สาวแพนหุงไว้กินนี่หั้นแหละ อันนี้คือเราใส่น้ำแม็กกี้ลงไปเนาะ น้ำแม็กกี้ลงไป เพื่อเพิ่มรสชาติให้มันแซ่บกว่าเก่าเนาะ แซ่บนัวพ่อแม่พี่น้อง ผัดกะเพราหอยเราก็เนาะ สีสันหน้าตาก็สิประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะหัวหอย ตอนนี้ก็ได้เวลาลงมือแล้วพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อเนาะหิวข้าวเลย ผัดกะเพราหอยเนาะ อื้อหือ แซ่บขนาด กินข้าวเช้า ข้าวเช้าก็จนสวยเลย เก้าโมงสิบโมงแล้วเนี่ย อืม หัวหอยใหญ่ๆเน้นๆเลย แซ่บแฮงพ่อแม่พี่น้อง ผัดกะเพราหอยนี่สาวแพนมักกินอยู่แล้วเนาะ อืม แซ่บหลายพ่อแม่พี่น้อง ผัดกะเพราหอยเชอรี่ คำใหญ่ๆโตๆเลย หัวหอยเน้นๆเนาะ หอยนี่มันตุ้ย กินหยังอยู่บ้านเฮาก็แซ่บไปหมดเนาะ อือหือ แซ่บแซ่บ ฮ้อนคอแล้วเนี่ย เริ่มอิ่มแล้วพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ เริ่มอิ่มแล้ว โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวแพนก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะ อิ่มแหละพ่อแม่พี่น้องบัดนี้เฮาก็ได้ สิขอตัวลาไปก่อนพ่อแม่พี่น้อง มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้แหน่เด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเฮาเนาะ เพื่อเฮ็ดให้เฮามีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้เบิ่งก็อย่ากดความโฆษณาเด้อพ่อแม่พี่น้องสนับสนุนสาวแพนแหน่เด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็ว่าสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง